กว่าจะจบงานจะต้องเจออะไรกันบ้างนะครับ งานใหญ่ๆในที่นี้ต้องบอกกันเลยนะครับ กว่าคุณจะจบงานแต่ละงานเนี่ย ถ้าทำงานที่ต้องดีลงานใหญ่ๆหลายๆปาร์ตี้หลายๆส่วนเนี่ยคุณจะต้องเจออะไรบ้างนะครับ ที่ต้องทำเกี่ยวข้องกับฝ่ายอื่นๆนะครับ มีหลายฝ่ายหลายแผนกนะครับ แต่ละฝ่ายก็จะเร่งงานของตัวเองให้มันจบนะครับนึกออกไหมฮะเพื่อที่จะเบิกงวดงาน เราต้องรีบเราต้องเร่งนะครับ คลิปนี้นะครับ เอาปัญหาบ้านๆที่ผมเจอเนี่ยเจอบ่อยๆแล้วผมก็ พอเจอแล้วผมก็มาคุยกับทีมงานบอกลูกน้องให้รับรู้ว่ามันมีปัญหาแบบนี้ทีนี้ก็เลยเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่า ปกติแล้วผมเจอปัญหาแบบเนี้ยคุยกับทีมงานอย่างเงี้ยเวลาเจอกันแล้วคุยกันอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ตามมาดูกันเลย ผมนัดอินเทนนะครับก็ปัจจุบันก็ทำงานป้ายมาก็ประมาณ20กว่าปีละนะครับ ทีนี้ โดยส่วนตัวเนี่ยมีเปิดคอร์สสอนออนไลน์ทำป้ายนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษางานป้ายเปิดแฟรนไชส์ร้านทำป้ายนะครับทั่วๆไปนะครับแต่หลังๆเนี่ยก็ จะลองไลฟ์ให้เพื่อนๆได้เห็นดูนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรกันบ้างนะครับคุณกำลังอยู่ในช่อง Intrend Design 2011 นะครับ ช่องนี้จะคุยปัญหาเกี่ยวกับงาน ธุรกิจรับเหมาทุกอย่างนะครับการจ้างงานนะครับการทำงาน เจ้าของกิจการ หัวหน้างานทีมงานกับลูกน้องนะครับผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นได้รู้ล่วงหน้าเลยว่าถ้าเกิดเราจะทำงานแบบนี้ในอนาคตเราจะเจอแบบนี้นะครับ ได้เห็นปัญหาก่อนใครเพื่อนอ่ะดูเพจผมอ่ะนะครับเพราะว่างานป้ายเราก็ พยายามอธิบายด้วยแต่ผมว่างานลักษณะแบบนี้ น่าจะได้ประโยชน์กว่าเพื่อนๆฟังแล้วน่าจะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปติดงานแบบนี้จะเจอปัญหาแบบนี้ไหมเนาะคิดตามไปเลยนะครับโอเคหัวข้อแรกเลยนะครับไม่รอช้า ข้อ1ต้องรองานอีกฝ่ายให้เสร็จก่อนถึงจะทำได้ คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมสมมติคุณเรียกทีมงานไป15คน คุณต้องรอ คุณจะไปทำงานแบบเนี้ยคุณจะไปทำอย่างเงี้ยแต่พอไปถึง หน้างาน 9 โมงเช้า พอไปถึงแล้วทั้ง15คนเนี้ย ติดปัญหายังทำงานไม่ได้คุณต้อง ทำงานไม่ได้คุณต้องให้เขารอนึกออกไหมฮะ เอาง่ายๆเลยผมจะยกตัวอย่างอย่างงานเหล็กเนี่ยสมมติผมจะไปติดงาน แต่หน้างานพอเราเตรียมคนไปเต็มที่เต็มพิกัดแล้วปรากฏว่าหน้างานเนี่ยงานเหล็กเนี่ยมันขึ้นไม่ได้เพราะว่าเขา รับปากกันไว้แบบนี้แล้วหน้างานไม่เป็นตามที่รับปากไว้และเขาไม่บอกเรานึกออกไหมฮะอันดับแรกที่ผมเจอแบบนี้เลย พอไม่เป็นตามที่บอกสมมุติเราจะไปวันพรุ่งนี้คืนนี้เย็นนี้เราคุยกันว่าคุณต้องเสร็จนะ คุณจะต้องแบบนี้นะผมจะเข้าพรุ่งนี้เช้า 9 โมงเช้านะแต่พอไปถึงหน้างาน มันไม่เป็นแบบที่คิดไงครับเพื่อนๆหรือถ้าเกิดมันเป็นแบบที่คิดมันเสร็จงานแล้วแล้วเรากำลังจะไปทำต่อ ถ้าเป็นงานเหล็ก เราพอเราไปเจอปุ๊บเราตรวจก่อนอ้าวเหล็กเอียงนี่ว่าไม่ได้ฉากไม่ได้ดิ่งตรวจแล้วไม่ได้ทากันสนิมติดไม่ได้ อันเนี้ยเราต้องรอทีมงานเราต้องรอสมมุตินะช่วงเอาง่ายๆประเด็นเนี้ยคือประเด็นการรองานจากคนอื่น แล้ว มีปัญหานึกออกไหมฮะพอคุณรอแล้วคุณอย่าคิดว่ามันไม่มีเรื่องนะ คุณตามผมมาเรื่อยๆคุณฟังไปเรื่อยๆคุณจะรู้ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณจะรู้เลยว่าคุณต้องมีปัญหาแล้วนะครับงานสมมุติคุณจะไปติดสติกเกอร์ งานผนังคุณติดสติกเกอร์คุณก็ต้องติดใส่ผนังงานผนังของเขาไม่เรียบร้อย รอยต่อไม่เรียบรอยต่อไม่ได้ระดับ พื้นผิวของตัวที่จะติดพาสบูดเป็นรอยเป็นบุ๋มเป็นหล่อเป็นอะไรเงี้ยเป็นจุดเป็นอะไรเงี้ยติดไม่ได้เอาพูดง่ายๆคุณก็ต้องรอคุณติดไม่ได้ นึกออกไหม ข้อ2ช่วงที่รอเนี่ย ช่วงที่ต้องแก้งานเนี่ยคนของเราอ่ะค่าแรงคุณอ่ะคุณไป15คนผมเคาะให้คุณเลย คุณไปทำงานคุณไป15คนคุณรอไปชั่วโมงนึง ช่างอ่ะกับหัวหน้างานถ้าหัวหน้างานที่รักบริษัทเขาจะคิดจุดนี้แต่ถ้าหัวหน้างานที่เขาไม่คิดรักบริษัทเลยกับช่างที่เขาไม่คิดรักบริษัทเลยเขาจะไม่คิดจุดนี้เลยเขาจะปล่อยเลยผ่านเลยเขาจะ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วดูซีรีส์ทันทีเขาจะนั่งเล่นโทรศัพท์ทันที คุณหน้างานจะให้เขารอ3ชั่วโมงเขาก็รอได้นึกออกไหมฮะแต่เจ้าของกิจการอย่างคุณน่ะสมมติคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณเป็นเจ้าของร้านน่ะ คุณรอชั่วโมงนึงคุณก็มีปัญหาแล้วสำหรับผมนะผมรอสำหรับผมเนี่ยรอได้ไม่เกิน 10-20 นาทีถ้าเกินครึ่งชั่วโมงนี่เป็นเรื่องละสำหรับผมไม่ได้ ถ้าเกิดรอครึ่งชั่วโมงแล้วไม่รายงานมาเนี่ยมีปัญหากับผมแล้ว ถ้าไปแล้วรอเป็นชั่วโมงนี่ กลับมามีเรื่องเลยถ้ารอ2ชั่วโมงนี่หนักเลยเตือนเลยนึกออกไหมฮะแต่ถ้าบางคนเจ้าของกิจการมือใหม่ อ้าวรอไปเหอะครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงไม่คิดไงถ้าไม่คิดคุณต้องคิดคุณต้องคิดแบบผมแล้วคุณจะทำงานราบรื่น คุณรอ1ชั่วโมง15คนค่าแรงคนละ500 1ชั่วโมงคิดเป็นเงิน937บาท คุณจะต้องจ่ายเงินไป937บาทในเวลาปกตินะ แต่ถ้าเกิดว่า ตอนคุณจบงานน่ะสมมติคุณวางแผนกันไว้แล้วไอ้ที่รอ1ชั่วโมงเนี่ยมันไปบวมตอนท้ายสมมติคุณทำงานคุณกะไว้แล้วว่า6 โมงเย็นต้องเสร็จ แต่6 โมงเย็นมันไม่เสร็จคุณต้องรอไปอีก1ชั่วโมงเท่ากับว่าเวลามันถอยกลับไปเป็น1 ทุ่มต้องเสร็จพอ1 ทุ่มต้องเสร็จปุ๊บ คุณจะต้องเสียเงินค่า OT 1ชั่วโมง15คน1ชั่วโมงผมจะเคาะให้คุณดูว่าเป็นเงินกี่บาท500นะครับหาร8 62ต่อชั่วโมงแต่ OT คูณ 1.5 93.75 คูณ15คน คุณจะต้องจ่ายค่า OT อย่างต่ำที่สุดเลย 1,400 ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของคุณที่คุณจะต้องรอ1ชั่วโมงแล้วมันไม่ใช่เรื่องของคุณถ้าเกิดว่า หัวหน้างานเขาสามารถเอา1ชั่วโมงเนี้ยไปสร้างสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ได้มันจะไม่มีปัญหาอันนี้ของผมทำงานแบบนี้ผมเอามาให้เพื่อนๆดูว่าอย่างเงี้ยปัญหาคือรอ20นาทีถือว่าเต็มที่ละถ้าครึ่งชั่วโมงต้องรายงานมาละว่าเกิดอะไรขึ้นต้องแก้ปัญหาให้ด้วยนะสำหรับผมนะ ช่วงระหว่างรอถ้าเกิดหัวหน้างานหรือทีมงานเขาเรียกว่า control งานได้เขาจะทำยังไงเขาจะเรียกทีมงานไปทำงานอย่างอื่นที่ค้างอยู่ นึกออกไหมฮะเขาจะเรียกทีมงานอ้าว ตอนนี้รอไปทำ จัดของจัดไฟรอ ตอนนี้รอไปเอางานมาเรียงรอตอนนี้รอไปเอาของมาเช็ดรอตอนนี้รอไปตั้งนั่งร้านรอ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีคำว่ารอแบบอยู่เฉยๆสำหรับผมนะถ้าเกิดรอแบบอยู่เฉยๆมีเรื่องนึกออกไหมฮะคือไม่ได้อันเนี้ยถ้าเกิดเป็นเจ้าของกิจการเปิดมาปี2ปี3ปียังแบบ ยังไม่เคยเจอดูคลิปผมแล้วไม่ได้คือต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ไม่งั้นคุณก็เจ๊งนึกออกไหมฮะ อย่างเนี้ยอย่าเตรียมงานอื่นถ้าหัวหน้างานไม่อยู่ลูกน้องสมมุตินะถ้าเกิดว่าหัวหน้างานไม่อยู่อีกลูกน้องคิดไม่ได้ ลูกน้องก็เล่นโทรศัพท์ไป เล่นโทรศัพท์เพลินเลยแต่ถ้าหัวหน้างานไม่อยู่ลูกน้องคิดได้ลูกน้องถ้าเกิด อบรมมาดีๆเทรนมาดีๆคุยกันมาดีๆก็ ช่วงระหว่างหัวหน้าไม่อยู่ลูกน้องอยู่ลูกน้องก็อาจจะเป็นตัวตั้งตัวตีว่าอ้าวละเรียกเพื่อนๆทีมงานอ้าวเรามา ทำแบบนี้กันเรามายกไอ้นี่ไปตั้งนั่งร้านเรามายกไอ้นี่ไปเรียงแบบนี้เดี๋ยว ช่วงระหว่างรอชั่วโมงนึงเราทำแบบนี้มางานมันจะได้จบเร็วเราจะได้กลับบ้านเร็ว ถ้าเกิดมีการเทรนมา ทีมงานระหว่างทีมงานกับทีมงานเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้มันจะไปด้วยกันดีแต่ถ้าเกิดไม่ได้เทรนมาเลยไม่ได้อบรมไม่ได้คุยมาช่วงระหว่างรอหัวหน้างานไม่อยู่ลูกน้องเล่นโทรศัพท์ดูดบุหรี่ นอนอันเนี้ยคุณคนเดียวเจ้าของกิจการคุณคนเดียวเหมือนผมสมัยก่อนผมเจ๊งคนเดียวผมไม่ไปโทษใครผมเพราะว่าผมไม่คิดไงนึกออกไหมแต่หลังๆอะผมคิดแล้ว คือต้องเรียกมาคุยว่ารอแบบนี้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ให้เขาไป เขาเรียกว่าฝังอยู่ในหัวเขาแล้วให้เขาไปคิดกันต่อว่า อยากจะกลับบ้านหาลูกหาเมียอยากจะกลับบ้านมานั่ง ดื่มนั่งเฮฮากันก็คุณก็ต้อง ช่วยตรงนี้เราไป เหมือนกับเป็นการช่วยกัน ถามว่าไม่ทำได้ไหมอยู่เฉยๆรอได้ไหมบางคนจะมองว่าได้ไม่ผิดแต่สำหรับผมผิดสำหรับผมบอกเลยผิดเพราะว่าเราคุยกันแล้วคุณรอไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ผมบอกไปผลสุดท้าย OT มันจะมาบวมตอนสุดท้าย มันจะมาปูดตอน 6 โมงถึง 1 ทุ่มที่ผมบอกไปตะกี้ 1,400 คุณจะต้องจ่าย 1,400 นึกออกไหมฮะ มันจะไม่เป็นตามแผนส่วนหัวข้อที่3อันนี้ผมเจอมากับตัวนะครับแล้วก็เอาเรื่องราวบอกให้ลูกน้องทีมงานได้ฟังกันข้อ3อย่าเอาปัญหาไปให้ลูกค้าปวดหัว นึกออกไหมฮะถ้าเกิดว่า คุณมีปัญหาเยอะมากแล้วคุณเอาไปให้ลูกค้าเขาปวดหัวเงี้ย ลูกค้าเขาไม่ happy กับคุณอยู่แล้วนึกออกไหมฮะ คือถ้ามีปัญหาเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณจะรายงานปัญหาของคุณนะให้กับทางลูกค้าได้รับทราบได้รับรู้ข้อมูลปัญหาที่เกิด คุณจะต้องเตรียมวิธีแก้ปัญหาควบคู่ไปด้วยอ๋อตอนนี้หน้างานเขาเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้หน้างานเขามีปัญหาอย่างนี้ยังติดปัญหาแบบนี้ครับแต่ว่าผมเตรียมแบบนี้รองรับเอาไว้ครับแล้วก็ ดำเนินการแบบนี้ต่อไปครับ อันเนี้ยเวลาผมทำผมจะทำแบบนี้แต่ถ้าเกิดบอกโทรไป ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ครับหน้างานมันเจ๊งเพราะไอ้นี่มันเป็นแบบนี้ไอ้นั่นมันเป็นอย่างนั้นไอ้คนนี้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็โอ้ยแย่ครับอย่างนี้ผมไม่เอาแล้วทีหลังไม่ต้องมาเรียกผมทำอ้าวโหอย่างนี้เรื่องอย่างนี้ไปกันใหญ่เลย ลูกค้าเขามองคุณเขาก็มองว่าโอ้โห ไม่ได้เรื่องทีมงานแบบนี้ไม่ได้ทีมงานแบบนี้ ทีหลังไม่ใช้มันเลยเว้ยนึกออกไหมฮะคือมาแล้วปัญหามันมีทุกงานแหละแต่ถ้าคุณเอาปัญหาเสร็จปุ๊บ เราอธิบายด้วย น้ำเสียงที่เป็นปกติแล้วเราก็เอา เขาเรียกว่าสิ่งที่แก้ปัญหาเนี่ยบอกให้ลูกค้าให้เขาเกิดความสบายใจไม่งั้นเขาเหมือนกับเขาก็มีปัญหายุ่งเขาอยู่นึกออกไหมฮะ แล้วอยู่ดีเราไปเสร็จปุ๊บ แล้วเราตัด ชั่วเลยทีหลังอย่ามาเรียกผมนะหน้างานอย่างเงี้ยโหแย่ว่ะ อันนี้คือคุณก็ไม่แสดงความเป็นมือโปรของคุณขึ้นมาถ้าเกิดคุณแสดง ความ professional คุณก็จะต้องคุณจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมเข้าไป อย่างเงี้ยผมเจอมาหลายปีจน ผมก็เคยพลาดไงนึกออกไหมฮะแล้วหลังๆก็เอามาเป็นบทเรียนว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างต้องแก้อะไรบ้างแล้วถึงจะเอามาบอกเพื่อนๆเผื่อเอาไปต่อยอดนะ เอาง่ายๆเลยสำหรับผมนะเนี่ยผมก็โน้ตไว้เป็นหัวข้อคือลูกค้าเรียกเรามาแก้ปัญหาไม่ใช่เอาปัญหาไปเขาแก้ อย่างทีมงานผมเหมือนกันเวลามาเล่าปัญหาให้ผมฟัง เล่าเสร็จปุ๊บ ผมก็บอกด้วยว่าแล้วผมก็จะถามด้วยแล้วจะแก้ยังไง ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่แก้ไม่ได้แก้ไม่ คือไม่รู้จะคิดยังไงต่อผมก็จะบอกเขาไป ว่าผมมาจ้างคุณมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ผมไม่ใช่ว่าเอาปัญหาให้ผมแก้อย่างเดียวแล้วผมจะจ้างคุณมาทำไมถ้าไอ้นี่ทำงานมานานหน่อยสนิทกันหน่อยก็ กูเรียกมึงมาแก้ปัญหาไม่ใช่เอาปัญหาให้กูแก้ผมจะบอกแบบนี้ แล้ว ให้เขาไปคิดต่อว่าเฮ้ยแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงให้ได้แล้ว กลับมาใหม่อีกครึ่งชั่วโมงไปคิดมาใหม่แล้วเดินเข้ามาแล้วมาบอกในออฟฟิศอีกทีว่าจะทำยังไงแต่บางทีเราก็รู้อยู่แล้วล่ะแต่เราก็อยากจะให้เขาเหมือนกับช่วยใช้ความคิดบ้างนึกออกไหมฮะเธอไม่ใช้ความคิดเลย ยกแต่ปัญหามาให้ผมอย่างเดียวยกแต่เรื่องมาให้ผมอย่างเดียวอันเนี้ย ผมรู้ว่าแก้ยังไงแต่คุณก็ต้องใช้สมองคุณด้วยถึงมันถึงจะไปกันได้ไม่งั้นคุณไม่ใช้สมองเลยคุณจะใช้แต่แรงอย่างเดียวผม ไม่แนะนำ หากปัญหาเกิดขึ้นในมุมของผู้ว่าจ้างนะกับผู้รับจ้างบางครั้งเรื่องของตัวงานอาจจะต้องให้หัวหน้าอย่างเงี้ยหัวข้อแบบเนี้ยคือ อย่างบางทีผมมีหัวหน้างาน ผมมีหัวหน้างานผมเนี่ย ต้องไปไฟท์งานกับหัวหน้างาน อีกแผนกนึงนึกออกไหมฮะ แล้วหัวหน้างานของผมก็มารายงานให้ผมฟังทีเนี้ยผมก็จะบอกผมก็จะรับฟังนะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าผมรับฟังแล้วคือผมก็ต้องบอกเขาด้วยว่าเองก็จัดการ แก้ปัญหาเบื้องต้น เบื้องต้นอย่างเอาง่ายๆผมยกตัวอย่างให้เลย อย่างหน้างานไปทำงานแต่ทำไม่ได้ติดปัญหาต้องสมมุติเราจะไปทำตรงเนี้ย แต่มันติดมันมีเหล็กยาว โครงเหล็ก ตั้งไว้อยู่ทำงานไม่ได้ คนของเราไป10 คน ถ้าเกิดว่า ไม่เอาออกไม่รีบยกออกไปก็เสียเวลา เราก็ทำงานเขาเรียกว่า เพิ่มขึ้นคือเวลาเราก็ต้องใช้เพิ่มขึ้นถ้าเกิดเรามานั่งรอเหล็กเนี้ยไม่ได้ นึกออกไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่า เรา ไม่เอาง่ายๆหัวหน้างาน ไม่ไฟกับฝั่งนั้นน่ะคือไม่บอกให้เขาช่วยยกคุณบางทีหัวหน้างานหัวหน้างานอย่างเงี้ย มันต้องคุยกันถ้าเกิดคุณไม่ยกผมก็ทำงานไม่ได้ถ้าผมทำงานไม่ได้มันช้าทาง ผู้ใหญ่ก็มาเห็นเราอย่างเงี้ยคำพูดพวกเนี้ยผมก็พยายามบอกให้ทางหัวหน้างานผม ก็คุณมีหัดมีชั้นเชิงบ้างในการพูดในการบอกกล่าวว่าถ้าเกิดมันไม่ย้ายไม่เคลื่อนออกไปมันก็จะมีปัญหาแล้ว ปัญหาอันนี้มันจะส่งต่อไปตรงนี้แล้วอย่างนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ลูกค้ามาก็จะเห็นแบบนี้ซึ่งเรื่องมันก็เกิดตรงนี้อธิบายให้เขาเห็นแต่ถ้าเกิดบางทีเอาเรื่องพวกนี้มาแล้วก็เอามาให้ เขาเรียกว่าให้ลูกค้ารู้เลยให้ลูกค้ารับรู้ทำไม่ได้ยกเหล็กไม่ได้ เพราะว่ามันติดแบบนี้เขาไม่ยกให้ผม แบบเนี้ยแล้วผมบอกเขาไปแล้วหลายรอบแล้วเขาไม่ยกผมก็ทำไม่ได้ผมก็อยู่อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยคุณไม่ professional ผลสุดท้ายเขาก็จะมองคุณว่า เขาเรียกว่า ไม่มีประสิทธิภาพอะนึกออกไหมฮะแต่ถ้าเกิดคุณมีชั้นเชิงการพูดอบรมทีมงานไปหน่อย อธิบายเขาบอกเขา คุณไม่ยกงานชุดนี้ออกหรือคุณไม่เตรียมอย่างนี้ให้เราเราก็ช้ากับคุณแบบนี้แล้วเนี่ยแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วอีกแผนกนึงก็จะต้องมาต่องานกับผมอีก แล้วพอแผนกนี้มาเขาทำงานไม่ได้เสร็จปุ๊บทุกอย่างมันก็เสียขบวนหมดเลยอันเนี้ยคือถ้ามีหลักการพูดแต่ ส่วนใหญ่ จะโชกกันถ้าเกิด จะใส่กันเลยแต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยมันมีการคุยกันก่อนค่อยๆคุยค่อยๆคุยปุ๊บแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งพูดไม่รู้เรื่องแล้ว พูดไม่รู้เรื่องเหมือนคนเมาอ่ะหัวหน้างานฝั่งนั้นเป็นคนเมาเงี้ยเราก็ต้องบอกไปตามตรงว่าบอกลูกค้าไปตามตรงพี่ครับเราก็อธิบายไปตามนี้แล้วนะครับแต่ว่ารู้สึกเขาจะดูแปลกๆก็บอกไปตรงๆเขาจะดูแปลกๆแล้วเขาก็พูดจาแปลกๆเราก็ไม่รู้จะพูดไงครับคือเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเพื่อไม่ต้องให้พี่ ไม่สบายใจไม่เสียเวลาผมก็ให้ทางหัวหน้างานผม คอยดูแลเขาแล้วกันผมก็จะบอกแบบนี้คอยเฝ้าดูแลเขาแล้วกันว่าเขาจะยังไงต่อให้เขาปวดหัวกันสองคนก็ไม่งั้นยกขึ้นมาคุยกันระหว่างลูกค้ากับเราที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ย ถ้าเกิดเรามาปวดหัวกับเรื่องนี้ผมว่ามันก็ไม่ใช่ครับให้เขา ลองปวดหัวกันดูก่อนอะไรประมาณนี้นึกออกไหมฮะคือให้มันมองออกมานอกเกมก่อนแล้วก็ให้คนในเกมเขาทำงานไปไม่งั้น ถ้าเกิดทุกเรื่องไม่จบ ลูกค้าเขา ต่อไปเขาอาจจะมองคุณว่าคุณแบบไม่มีประสิทธิภาพเขาอาจจะไม่ได้ใช้คุณละอะไรประมาณนี้อันเนี้ยที่ผมเจอเลยเจอแบบจะแล้ว อย่างเงี้ยก็ใช้วิธีลักษณะแบบเนี้ยบางอย่างก็มีหนักบางอย่างก็เบาบางอย่างก็แรงบางอย่างก็ โอ้โห พอสมควรเลยเพื่อนๆก็ประมาณนี้แหละวันนี้คลิปนี้นะครับทำขึ้นมาให้เห็นภาพชัดๆให้เห็นปัญหาแบบเนี้ย รับงานแล้วหลายปาร์ตี้เรียกว่าหลายปาร์ตี้แล้วกัน ภาษาฝรั่งคือหลายภาคส่วน อย่างเราต้องไปเจองานระบบไฟระบบเฟอร์ระบบอะไรเงี้ยหลายปาร์ตี้แล้วแต่ละคนก็จะเอางานตัวเองจบหมด อย่าว่าแต่ว่าแต่ละคนเลย เดี๋ยวขอดื่มน้ำมัน แต่ละคนเนี่ยจะเอางานให้จบอย่าว่าแต่ แผนกอื่นเลยอย่าว่าแต่บริษัทอื่นเลยอย่างเราอ่ะ ช่าง กับคนคุมงานกับหัวหน้างานแต่ละคนก็อยากจะเอาตัวเองให้มันรอดให้มันเสร็จไว้ก่อน แล้วมันก็มีช่วงที่แบบต้องมานั่งแบบ โชกกันน่ะนึกออกไหมฮะพอมันช่วงที่มันโชกกันน่ะก็ถ้าเกิดว่าคุณ control ได้มันก็จบแต่ถ้าคุณ control ไม่ได้มันก็มีปัญหา ลูกค้าไม่เห็นมันก็มองสุดท้ายแล้วลูกค้าก็จะมองว่าเราไม่โอเค ลองดูนะครับคลิปนี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับแล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะเอาเรื่องที่มัน ผ่านมาแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเผื่อจะเอาไว้ใช้ในอนาคตได้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับ